ครับ ออเก่งครับ ออเก่งหนองแค เก่งหนองแค เดินสายครับ ต้อนรับน้องใหม่ เก่งหนองแค เจอกันเลยครับ มื้อนี้เพลงงูใหญ่ครับ ประเดิมงูใหญ่ครับ เจอกัน ตัวคีบกับพี่มื้อนี้ การยืมตัวคีบหันไปทางนั้นเด้อ <laughs> เชื่อ อย่าให้เก่งแล้วเป่างูใหญ่สู่ฟัง
ไลฟ์สดแต่เบิ่งยังคักแน่ 70 80 คน
น้องๆ บ่
ของผมเนี่ย เพิ่นแชร์เข้าไปในกลุ่มหยังบ่ ในกลุ่มไลฟ์เลย 80 คนนอนอยู่ที่โคโลไปเลย
เออ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน วันนี้ อาจารย์เยอะครับ มาซอยลูกชายเพิ่นครับ มือกลองในตำนานเพิ่นซั่นดอก คนดังครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปเพิ่นเด้อ อาจารย์ครับ ได้ตัวช่วยละ อาจารย์เยอะแล้วมาซอยครับ มาซอยลูกชายเพิ่นครับ มือแรก มือหนึ่ง มือกลองมือหนึ่งครับ อีกมือหนึ่งขี้แตกครับ ท้องเสีย อาจารย์เยอะครับ พี่แจม สวัสดีครับ สวยสุดอยู่ฝั่งนางเอกครับ ทางนี้สิเป็นนางเอกฝั่งเครื่องสายครับ นี่รถ ทางผมก็สิเป็นพระเอกทางเครื่องเป่า เพลงได้ไปตามหาความรักเฮา โอ้ ขัดแช่สีชมพู เอ๊ะ เอ๊ะ กินครับจารย์
ครับ มาครับ กินข้าว กินข้าวครับผม
แช่สีชมพูครับผม คือบุญบับบุญซัมบี้ ตกมุก ตกมุก
ตกซ่าไอ้ ตื่นมา
จูนกวางให้ใช่
บ่แม่นหน้าที่แม่ มึงตั้งบ่ล่ะ
บ่แม่นหน้าที่มึงก็ตั้งไปโลดนะ
ตั้งบ่เป็นนำเขา
กินข้าวก่อน กินข้าวก่อน
หน้าสองชั้นมีอยู่ แต่ว่า
<laughs> เย้ อ้าย กินข้าวยังครับ อ้ายบ่าวบุญทันครับ โสดเด้อครับเด้อ น้องพงษ์ครับ บ่ได้เมือเด้อครับ สูเมาแม่นบ่เมื่อคืน กูได้ยินข่าวว่าสูเฮฮากัน มีเรื่องหยังบ่ เรื่องหยัง บอกมา บอกมา
ไปฟังหมอลำครับ
ไปฟังลำเรื่องบ่
ฟังอยู่บ้าน
บ้านผู้ใดครับ
บ้านอีหยังครับ
เมื่อคืนไปไหนกัน เสียเอิง
เมื่อคืนบ่ได้ไป
ฮะ
บ้านหยังวะ
ได้เรื่องกลับมาบ่ อย่าไปมีเรื่องเด้ เฮาไปม่วนอย่างเดียวเฮา เออ ไปอย่าเฮ็ดหลังค่อมๆ ไว้ อย่าไปเฮ็ดหลัง อย่าไปเฮ็ดเจ็บซกเจ็บหลัง เข้าใจบ่ เฮ็ดหลังค่อมๆ ไว้ <laughs> เฮ็ดจังซี่ไว้นะ โอ้ย โอ้ย ไปเรื่อย เออ เฮ็ดหลังค่อมๆ ไว้ รอครับ
กูบอกหามึงจ่อยเลยวะ
จานตารอๆ แล้วครับ รอแล้วก็รอ เนี่ย ใส่ละไฟ อยู่นี่คือมีอยู่ ปลั๊กเถื่อนเขาเสียบทางพุ้นก่อนตอนนี้ ปลั๊กเถื่อน โอ้ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับเด้อ น้องเขาถอดเสื้ออยู่ ดูบ่ดีครับ ขออนุญาตนะจ๊ะ ลายเราสวยดิ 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 ขอดูลายหน่อยเนี่ย อ้ายมักอันนี้ พบเขา <laughs> น้องซิกครับ คือเป็ดมือหนึ่งครับ โอเคครับ โอเคครับ ตั้งเครื่องก่อน บ่ทันได้แล้วอะไรเลย เดี๋ยวเอาต่ออีกคลิปหนึ่งค่ะ เบิ่งเขาแล้ว เตรียมได้พุ่นละ เอ้า โอ้ เดี๋ยว สอบถามข่าว